สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Funy Dream Channel จะมาแนะนำเว็บลงทุนสกุลเงินรูเบิล ก็คือว่าเว็บไซต์เนี้ยจะเป็นประเทศของรัสเซียนะ ปกติเว็บเนี้ยก็จะเป็นภาษารัสเซีย แต่นี่เรากดแปลไทยมาแล้วนะ เพราะเราอ่านไม่ออก วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บนี้คร่าวๆก่อนนะ แบบพอเข้าใจ ให้รู้ว่าเฮ้ยมันน่าลงทุนยังไงนะ ผลตอบแทนมันได้ยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเว็บนี้ก็จะชื่อเว็บ Monopolymy มันก็จะเป็นธีมแบบ เป็นธีมแบบ ร้านอาหารต่างๆอย่างเงี้ย ก็จะนี่ไงเขาบอก My Monopoly Monopoly เป็นเกมเบราว์เซอร์ทางเศรษฐกิจที่น่าติดตาม สร้างธุรกิจของตัวเอง และเปิดสาขาต่างๆ พวกเขาจะนำกำไรให้คุณสะสมเงิน โอเค ก็คือแต่ละร้านเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารนะที่บอกไปอะค่ะ ก็คือก็จะมีร้านฟาสต์ฟู้ด 50 รูเบิล 50 รูเบิลนี่ก็จะเป็นสกุลเงินนะ สกุลเงินของรัสเซีย ค่ะ ก็จะมีร้านฮอทดอก 100 รูเบิล ร้านไก่ทอด 150 รูเบิล ร้านโดนัท 200 รูเบิล ร้านออร์แกนิก 250 รูเบิล และสุดท้ายร้านพิซซ่า 300 รูเบิล 300 รูเบิลน่าจะแพงสุดแล้วล่ะ ถูกสุดก็จะเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดแค่ 50 รูเบิล ดูสิ ดูสิ คือแต่ละร้านเนี่ย ราคา ถูกไปหาแพงนะ แล้ว มันจะแตกต่างกันที่ว่าถูกเนี่ย แต่ละชั่วโมงเนี่ยมันก็จะทำได้น้อย แต่ถ้าเกิดแพงสุดเนี่ย ในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้รับเยอะกว่า มันก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะ สถิติโครงการนี้ทำมาแล้ว 14 วันของฤดูกาลนี้ โอเค คือไซต์เนี้ยทำงานมาแล้ว 671 วัน อู้นานอยู่นะ สถิติคนเข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย 584 คน โอเค ก็คือเว็บนี้มีคนเล่นน่ะ หรือลงทุนน่ะ 584 คน ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค เข้ามาดูอีกเมนูหนึ่ง ก็คือว่า เนี่ยคือเราอะแอบซุ่มเล่นมา สักพักหนึ่งแล้วล่ะ นี่ไง แอบซุ่มเล่นมาตั้งแต่ วันที่ 11 เดือน 2 แล้วก็ซุ่มเติมไป 2,007 รูเบิล ก็ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ1,100 พันนิดๆจำนวนเงินที่จ่ายก็คือจำนวนเงินที่เราถอนออกมาจากเว็บเนี้ย 1,117 รูเบิล ก็จะ ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ เกือบเกือบ 500อ่ะ ก็น่าเล่นอยู่ ร้านค้าที่ซื้อ 15 ล้าน ว้าว 15 ชิ้น โอเค มาดูคำว่าคะแนนนะ เมนูนี้ ก็จะบอกว่าเหมือนประมาณว่าเป็นเมนูที่ เข้ามาซื้อร้านค้าที่เราต้องการนะ คือแต่ละร้านเนี่ย สิ่งที่เหมือนกันหมดเลยนะ ก็จะสามารถซื้อได้สูงสุดเลยอะแค่ 5 ล้าน ไม่ว่าจะถูกหรือแพงนะ ก็จะซื้อได้แค่ 5 ล้าน อย่างเช่นร้านอาหารจานด่วนเนี่ย นี่ซื้อมาได้ อ๋อ ซื้อมาแค่ 3 ล้าน 3 จาก 5 คือแต่ละร้านเนี่ย ที่เหมือนกันอะ ก็คือว่าซื้อได้สูงสุดได้แค่ 5 ล้านเท่านั้น แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ ระยะเวลาทำงาน ถูกสุดจะทำงาน ให้เราอะทำกำไรให้เราอะ แบบเร็วอะ 15 วัน 15 วัน ในเว็บนี้ก็คือเร็วสุดแล้วนะ อันเนี้ยร้านจานด่วนทำงานได้ 15 วัน ร้านฮอทดอกแพงขึ้นมาอีกนิดนึงทำงานได้ 20 วัน ร้านไก่ทอดแพงขึ้นมาอีกนิดนึงทำงานได้ 25 วันเกือบเดือนเลยนะ แล้วก็ร้านโดนัทเนี่ยแพงขึ้นมา อีกนิดนึงทำงานได้เดือนหนึ่งเลย ร้านออร์แกนิกเนี่ยทำงานได้ 35 วัน แล้วแพงที่สุดเนี่ยพิซซ่าทำงานได้ 40 วันเลย แต่ละร้านราคาไม่เท่ากัน และรายได้รวม ของแต่ระยะเวลาทำงานน่ะ เราก็จะได้กำไรไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดให้แนะนำใช่ไหม ก็ให้แนะนำไอ้ซื้อร้านพิซซ่า ร้านออร์แกนิก ร้านโดนัทเนี่ย แต่ถึงมันจะแพงอะมันก็ทำรายได้ให้เราเยอะนะ นี่ไง มาดูเมนูต่อไปดีกว่า รวบรวมกำไร <coughs> พูดมากคอแห้ง คือเมนูเนี้ยก็จะเป็นเมนูที่บอกว่าเราซื้อร้านไหนมาบ้าง แล้วร้านนั้นน่ะมันจะเหลือเวลาทำงานบนเว็บไซต์นี้ให้เราอีกกี่วัน นี่ก็โอ้ยร้านฟาสต์ฟู้ดจะหมดแล้วอะเหลืออีกแค่วันเดียวเอง หมดพรุ่งนี้แน่นอนเลย คือจะบอกว่าร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ย เขาจะให้เรามาเป็นรางวัลเนี่ย ในการที่เราลงทะเบียนเข้ามาเล่นเว็บไซต์เนี่ย เขาให้คนละ1ร้านฟาสต์ฟู้ดนะ นี่ก็เท่าที่จำได้นี่ก็คือได้มา1ล้าน 1ล้านที่เขาให้เป็นของขวัญนะ แล้วนอกนั้นก็ซื้อเองหมดเลย นี่ก็จะเหลือเนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบ เวลาที่เหลือที่เขาจะทำงานให้เรานะ เดี๋ยวต้องไปเติมให้ร้านฟาสต์ฟู้ดทำงานต่อแล้วล่ะ ไม่ดิ เราต้องไปจ้างค่ะทำงานต่อ นี่ก็คือเวลาสะสม มีให้สะสมเห็นปะ 13,511 ชิ้นอะเราลองมากดรวบรวมดูปึ๊บ โอเคไหม แล้วมันจะขึ้นคำว่าสรุปยอดเหรียญให้เราอะขวามือ 231 เหรียญ เท่าที่จำได้นะ ยอดถอนต่ำสุดน่าจะเป็น 300 เหรียญขึ้นไป เดี๋ยวข้างหน้าจะมาถอนให้ดูเนาะ ครั้งนี้ก็จะอธิบายคร่าวๆไปก่อน โอเค ต่อไปก็จะเป็นเมนูแบบว่ามีระบบโบนัสนะ โบนัสเราก็ไปรับเหรียญฟรีกัน แต่นี่รับไปแล้วกดให้ดูไม่ได้นะ <laughs> โอเค วันนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ ใครสนใจนะ ไปดูใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สมัคร แต่ในการสมัครเนี่ย เขาจะแถมร้านฟาสต์ฟู้ดให้เรา 1 ร้านเลยนะ เป็นของขวัญ โอเคนะคะ ใครสนใจนะ คลิกเข้าไปสมัครลองเล่นๆกันดู โอเค จะบอกว่าเว็บพวกนี้ไม่สิ ทุกอย่างอะในการลงทุนอะมันมีความเสี่ยงทุกอย่างเลยค่ะ เราต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้เนาะ ขนาดหวยเรายังกล้าเสี่ยงเลย <laughs> ค่ะ ก็คือว่าเราลงทุนแค่ในส่วนที่เราแบบเสียไปได้อะเนาะ เว็บนี้มันก็ลงทุนไม่เยอะด้วย ก็แบบเล่นๆอะไรเงี้ย มันก็ได้รายได้อยู่นะ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็แบบว่า โอเค เล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะ อย่าลืมนะ เว็บ Monopolymy เดี๋ยววันหลังจะมาถอนให้ดู ว่าถอนยังไง แต่ลืมบอกเว็บนี้ต้องใช้ควบคู่กับกระเป๋าตังอะกระเป๋าตังเพเยียนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นขนาดนี้เลยนะ ค่ะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป สนใจก็เข้ากดคลิกเข้าไปสมัครได้ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆแค่นี้ บ๊ายบาย ครั้งหน้ามาเจอกันค่ะ จะมาถอนให้ดูว่ามันได้จริงไหม เฮ้ย หลอกลวงเราหรือเปล่า ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ